ทองคำเป็นหัวข้อที่ไม่เคยหายไปจากการสนทนาของนักลงทุนและคนทั่วไปวันนี้เราได้รับข่าวสารจาก InterGold ที่สรุปข่าวทองคำประจำสัปดาห์ EP หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มาฝากกันในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาทองคำได้ปิดสัปดาห์ ติดลบ เป็นครั้งแรกใน เก้า สัปดาห์ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นักวิเคราะห์ต่างกล่าว ถึงว่าอาจเป็นสัญญาณการพักฐานของราคาหลังจากแรงซื้อสะสมอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา แต่ถึงแม้ว่าทองคำจะปรับตัวลงในระยะสั้น แต่ในภาพรวมระยะยาวยังคงแข็งแกร่งมีแนวโน้มที่จะฟื้นกลับขึ้นได้อีกครั้ง จึงเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการสะสมทองคำในระยะยาว แต่ถ้าดูจากภาพรวมก็จะเห็นว่ามีหลายปัจจัยที่กดดันราคาทองคำลงในตอนนี้ ตัวอย่างเช่นข่าวการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ เฟด ซึ่งแม้จะเป็นปัจจัยบวกในระยะยาว แต่ตลาดได้รับข่าวนี้แล้วและแรงหนุนเริ่มชะลอ นอกจากนี้ภาวะ Government Shutdown และการเจรจาสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนก็สร้างแรงผันผวนระยะสั้นต่อราคาทองคำ ซึ่งทำให้นักลงทุนระยะสั้นต้องระวังแรงขายทำกำไร ในเชิงเทคนิคก็มีการวิเคราะห์ว่าถ้าหากราคาทองคำหลุดระดับ สามเก้าสี่ศูนย์ สาม เก้าร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐ มีโอกาสปรับฐานลงต่อถึง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ แต่ถ้าสามารถยืนเหนือระดับนี้ได้ก็จะมีแนวโน้มฟื้นกลับขึ้นได้อีกครั้ง สำหรับนักลงทุนระยะยาวก็ยังคงเห็นว่าเป็นจังหวะทองสำหรับการสะสมด้วยแนวโน้มหลักของทองคำที่ยังอยู่ในทิศทางขาขึ้น และในช่วงปลายปีนี้ก็อาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมจากเฟดและปัจจัยเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่แน่นอนทำให้ทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ที่น่าจับตามองและเหมาะสำหรับการถือครองในระยะยาว แต่ถ้าพูดถึงการลงทุนในระยะสั้นก็ควรระวังแรงขายทำกำไรและติดตามข่าวสารและกราฟราคาทองคำอย่างต่อเนื่องเพื่อเข้าใจแนวโน้มของตลาดทองคำได้อย่างลึกซึ้ง อย่าลืมติดตามคลิปและอ่านคอนเทนต์อื่นๆจาก InterGold ได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท InterGold ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ราคาทองคำราคาทองราคาทองวันนี้แนวโน้มราคาทองวิเคราะห์ทองคำราคาทองคำวันนี้ทองขึ้นกราฟทองกราฟราคาทองคำแนวโน้มราคาทองคำทองคำทองทองคำแท่งเทรดทองออนไลน์ Gold Update ราคาทองคำซอ ยู เอส ดี Gold ดอกเบี้ยเฟด InterGold บาทอ่อนเงินบาท